น่ากินบอทุกคน
น่ากินมาก
อันนี้ชิ้นบอลเริ่มเลย
กินไปเลย
นี่หนึ่งชิ้นใช่ไหมแม่ก็ไม่เป็นหั่นเป็นครึ่ง
ใช่หนึ่งชิ้นใหญ่แล้วก็หั่นหั่นเป็นสองชิ้น
บอลเริ่มอิลี่
ก็ไอ้นี่ซื้อมากิโลกิโลนิดๆอ่ะ สวยมาก ทุกคนสวัสดีจ้ะ มาพอกันกับอาหารแลงอีกแล้วเนาะครัวคุณสมบูรณ์กะ เน้นอาหารทุกคนก็คือเฮ็ด เฮ็ดอาหารในช่วงช่วงช่วงอาหารค่ำอย่างเดียวเนาะอาหารเช้านี่หนุ่มๆเพิ่นอ่าหนุ่มๆเพิ่นหากินเองจ้ะเช่นคอนเฟลกนมอีหยังง่ายๆจากขนมปังส่วนป้าป๊าขนมปังคอนเฟลกเน่ทาเนยเน่ทาชีสเน่อีหยังจังสี่จ้ะอาหารเช้าเนาะอาหารเที่ยงกะเอ่อบ่ค่อยมีไผกินจ้ะขันไปโรงเรียนก็ไปกินอยู่โรงเรียนจ้ะอีพ่อก็ห่อข้าวไปเอ่อช่วงช่วงค่ำเพิ่นก็ห่อข้าวไปกินเที่ยงจังซี่นะจ้ะช่วงเที่ยงนี่ก็บ่มีปัญหาอีหยังจ้ะถ้าเหลืออาหารจากมื้อวานนี่ข่อยก็สิได้กินแน่ถ้าบ่เหลือก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮาสิเน้นอาหารช่วงอาหารค่ำเนาะจ้ะทุกคนมาร่วมโตกันแล้วก็อยากกินอาหารอร่อยๆจ้ะมื้อนี้ก็เลยจัดเป็นเมนูเอ่อ ข้าวหมูแดงจ้ะทุกคนแต่ว่า <laughs> อันนี้ยังบ่ทันได้อ่ายังบ่ทันได้ อบจ้ะเดี๋ยวเราเอาหมูแดงไปอบเนาะทุกคนไป ในหมูแดงนี่หมักไว้แต่เมื่อวานเด้อจ้ะ ส่วนน้ำหมูแดงนี่ซื้อสำเร็จเด้อจ้ะซื้อผงสำเร็จมาเฮ็ดเนาะจ้ะทุกคนจ้านั่นล่ะ
ทำไมชิ้นเบอเริ่มเลย
ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นหนึ่งเออ อันนี้แม่ผ่าครึ่งนะ
อือฮึ
มีมีเอ่อ มีหนึ่งชิ้นแต่ว่าแม่ผ่าครึ่งเพราะว่ามันชิ้นใหญ่แม่ก็ทำหมดนี่แหละ ถ้าเหลือแล้วแม่ก็ได้กินไง โอเคเดี๋ยวไปใส่ อ่าเตาอบจ้า อบไว้ เราจะทำน้ำซอสราดเอ่อข้าวหมูแดงนะทุกคน ไม่ต้องห่วงอ่ะผงสำเร็จนะทุกคน วันนี้ใช้สองไปเลย ปริมาณอะไรปริมาณก็ตามข้างซองเลยนะทุกคนนะ ใส่อะไรบ้างก็ตามข้างซองเลย นี่ ง่ายบ่
ใหญ่
ไปแบบนี้ให้ประมาณ สามถึงห้า นาทีเนาะ ด้วยไฟอ่อนๆทุกคน ลดไฟลง เดี๋ยวก็ได้แล้วจ้า คิดว่าสุกแล้วนะทุกคน
ว้าว
สุกไหม
ครับ
คิดว่า
ครับ
ดูว่าจะสุกไหมทุกคน
อือหือโอ้
สุกอยู่เนาะ
สุกแล้วครับ
ลดลดไฟลงให้แม่ น้ำซุป ทำน้ำซุปด้วย
อือหือนี่หมูแดง
ช่ำๆชิ้นใหญ่ๆไปเลยโอ้ยถ้าเหลือนะแม่จะทำก๋วยเตี๋ยว กินตอนเที่ยงพรุ่งนี้ถ้าเหลือนะ ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรน่ากินมาก ตรงนี้เป็นมันนะ
อือฮึ
ได้
ครับ
หั่นต่อ
ขั้นตอนโอ้สุกแล้วครับน่ากินบอทุกคน
น่ากินมาก
อันนี้ชิ้นบอลเริ่มเลย
ชิ้นเริ่มเลยเหรอ
อันนี้หนึ่งชิ้นใช่ไหมแม่ก็ไม่เป็นหั่นเป็นครึ่ง
ใช่หนึ่งชิ้นใหญ่แล้วก็หั่นหั่นเป็นสองชิ้น หั่น
บอลเริ่มอิลี่
ก็ไอ้นี่ซื้อมากิโลกิโลนิดๆน่ะสวยมาก จัดใส่จาน จริงๆก็วางบนเขียงนี้ได้จ้ะแต่ว่า มันกินพื้นที่ ที่ของเรามันนิดเดียวเนาะ ทุกคนอยากจะบอกว่า กุนเชียงไม่มีกุนเชียงไม่มีหมูกรอบไม่มีวันนี้ก็คือมีแต่ หมูแดงแล้วก็น้ำซอสราดแค่นั้นเลยคือกินแค่ไหนเออมีแค่ไหนเอาแค่นั้นทุกคนง่ายๆสไตล์เราเนาะโอเคนี่ก็ หมูแดงเนาะทุกคนอันนี้เป็นน้ำราดเรามีไข่ต้มเนาะแล้วก็มีผักเป็นแตงแล้วก็เอ่อ ต้นหอมนั่นแหละ เดี๋ยวจัดแตงใส่ให้สามหนุ่มก่อน โอเคทุกคน หมูแดง ของใครนะจานนี้ลูกของใครลูก
อังยอง
คง
ของยองเหรอ อีลีบ่
อืม
เอาหลายบ่ล่ะ
ครับอันนี้พอครับเอาอีกหนึ่งอย่างนี้
ไปอีกหนึ่งบ่ แค่นี้อีลีบ่
ครับ นี่ของใคร
นี่ของแมทธิว
กินหมดไหมลูก
กินหมด
อีหลีบ่
ครับ
มันมีของพ่อพ่อเอานิดหน่อยนะเพราะว่าพ่อกินไม่เยอะ
พอแล้วครับ
อีหลีบ่
ครับ
ว่าเราตักข้าวไม่เยอะก็ดูเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
ฮะ ใช่ไหม ดูเยอะเหมือนกันนะ โอ้ยบ่ได้งามดอกจ้ะ วางใส่ จะทำหากุนชงกุนเชียงที่ไหนเนาะทุกคน เมืองนอก
กุนเชียว
กุนเชียง
กุนเจียง
อืม เมืองนอกเราจะไปเอาที่ไหน
อืม
โอเคทุกคน ไปประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวเราตักซอสราดเลยเนาะจ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเอาซอสราดเลย
อือฮึ
เอาอีกไหมครับแมท
เอาอีกได้ครับ
ซอส อืม เขาอยากให้ราดเต็มเต็ม เอาอีกป่ะครับ พ่อหรอป่ะ
พอแล้ว
เดี๋ยวค่อยราดเนาะ
อือฮึ
ครับ
อืม อันยอง
ว้าว อีกนิดนึงอย่างนี้ครับ
มันต้องฉ่ำๆครับหยองมันถึงจะอร่อย แล้วล็อกของพ่อนี่
นี่ของพ่อครับ
เหรอ โอ้ลืมไข่ ตรงนี้
มันก็ของพี่เมย์
เหรอ จานนี้ของแม่บอกคือบอกงาม <laughs> โอเคทุกคน นี่ของพ่อพ่อกินอยู่ไอ้ต้นหอมเนี่ยแม่ก็กินต้นหอม
ต้นหอม
สองหนุ่มน้อยไม่กินต้นหอม โอเคจ้ะทุกคน ข้าวหมูแดงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนจ้า นี่ กินอีหยังก็กินไปเท่านอกจ้าทุกคน ง่ายๆจ้ะ นี่ <laughs> ว่าไปก็มันก็น่าแซ่บอยู่จ้ะ โอเค อันนี้เป็นน้ำซุปจ้ะ เดี๋ยวสิตักเนาะจ้ะทุกคนจ้า
กินข้าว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 
วัยรุ่นหิวตะเข่าเนาะวัยรุ่นนี่ โอ้ยทักทายกันจ้า นั่นล่ะ อีกรอบสองรอบสามรอบพุ่นละจ้า
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีสปุสกอนสบายไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
เออ อืม
I don't remember.
เออ
Vacciner. Is here. สวัสดีครับ
โอ้ยคักแน่ เออ ป๊าป๊าไปฉีดวัคซีนมาแล้วได้ของโมเดอร์นาใช่ไหม
Mm.
มุดันโกเด
Modern Moderna.
โมเดล โมเดล
Modern, modern Moderna.
โมโมดาลโมเดลนะ คืออะไรอะ
Right.
ไม่เจ็บใช่ไหม
Nej, not yet. Coming later.
อืม เดี๋ยว คง
When, when I go sleep, I'm coming.
ใช่ใช่ ใช่
Cannot sleep like this.
ยัง ยังไม่รู้สึกเจ็บอะไร โอเคว่าชุกูดกินเลย กินเลย กินเลยทุกคน
ข้าวหมูแดง
เออ ข้าวหมูแดงจ้า ตามที่เห็นเนาะ น่ากินบ่ทุกคน
เอ๊ะต้องทำ เดี๋ยวจะชิมเอาทุกอย่างเลย
ชิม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  อืมข้าวหมูแดงง่ายๆ หมูกงหมูกรอบอะไรไม่มีกุนชงกุนเชียง จริงๆมันต้องครบเซตมันถึงจะอร่อย กินทุกคนจ้ะยังก็กินไปเถอะเนาะตามที่บอกจ้ะง่ายๆ
อืม อร่อยมาก
คนเฮ็ดก็สิง่ายๆ
อือฮึ
อืม
อันนี้ทำง่าย
อืม
แล้วก็วันนี้อันยองกับอีเมเสียใจมาก
ทำไม
เพราะว่ามันต้มไข่ใช่ไหม
อืม จะเอาไข่ยางมะตูมใช่ไหม
แต่ว่า ครับแต่ว่าต้มนานไป
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไร กินได้
อืม
มันเหมือนกัน
อืม
มองไม่เห็นจานข้าวแมทธิวครับทุกคนมองไม่เห็นจานข้าวแมทธิว
อืม แซ่บบ่แม่
อืม
แซ่บต้องกิน
อืม
อืมอันนี้มีมัน
หืม
อันนี้มีมัน
อร่อยใช่ป่ะ
อือฮึ
อืม
It's good.
อืม อร่อยดี ง่ายๆจ้ะ
อืม
กินหมดไหมลูกไหม
กินหมดบ่
ข้าวเยอะมากเลย
กินหมดได้
อืม
ถ้าเป็นอาหารของอีแม่ กินได้
อือ ใช่บ่เยอะ
ครับ อีดีเด้อจริงๆเลยมากๆ
อือฮึ อันนี้ที่โรงเรียนกิน ขนมปังสี่ชิ้น
อันยองบอกขนมปังที่โรงเรียนอร่อยมาก
กินสอง เวลาจะไป วิชาสเปน แล้วก็มากินอาหารเที่ยง
เหรอ
อือฮึ แล้วก็ผมดีใจมากเพราะว่าผมมาแล้วก็มากับขนมปังไหม้นั่นไม่ใช่ไหม้อ่านี่
ไม่
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ครับไม่ก็คือแบรนด์นะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่สีดำเหมือนแต่ว่า
อืม
ไม่
ไม่
My
ไม่
อืม เขาเขาถือมาใหม่ใช่ไหม อืม
ไม่ใช่เก่าอืม
ไม่ใช่เก่า ใหม่
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่
อือฮึ
<laughs> งงบะหยอง
อือฮึ
อืม
อืมมาก
ค่อยๆฝึกไปลูก
อือฮึ
เก่งอยู่แล้วล่ะ
อือฮึ
Ding dong.
อืม
Yeah.
แต่ว่าทุกคนเข้าใจ
อืม
We used to say that people like that is not numero percent.
<laughs> Eller höj I Q, E Q.
อือ ฮึ
We cannot say that. We say he's not numero.
<laughs> Hvorfor ikke?
Yep, market.
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยนะทุกคน
แล้วก็ซุปใส่ไปดีด้วย
ซุปแซ่บอีหลีด้วย
อืมและผักสดเหรอ
อืม
วันนี้ยังยังเหนื่อยมาก
อืม
แต่ว่ามีงานต้องทำ
อืม
วันยังจะเขียนสิบวิชา เขียนสี่แล้ว นี่สิบหน้า
สิบหน้าไม่ใช่สิบวิชาครับลูกอืม
ไม่ใช่ สิบหน้า
เจราดซอสอีกบ่
หรือว่า
ราดซอสอีกครับ อืมเอา
จะวางตรงนี้
ว่าราดน้ำข้าวเลยครับ
โอเค
อืม
ไปราดอีกทุกคน
อืม
เมื่อก่อนแมทธิวคิดว่าซอสอันนี้ไม่แซ่บ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ชอบ
ตอนนี้ชอบ
It's good.
อืมอร่อยดีนะพ่อ
Yeah. Really good.
แซ่บดีจัง
อร่อยมาก
Baksida du har cow.
อืม
กรอบมาก
Rice. หมูแดง
แม่แม่ใช่ยังไงเนาะ
โอ๊ยทำไมไม่เอาอะไรมาหยิบอะพ่อ
Ja, det går bra. Jag tar.
อืม
พอไหม
Yeah, okay.
เอาไข่ด้วยเอาไข่ไปสอง
Yes, I take and so.
เอาข้าวนิดเดียวเองน่ะ
Yeah. Yeah.
เอาซอสด้วยป่ะอันนี้ใส่
Yeah. This I put on top here. Like this. And then on top.
Öppna först.
Yes.
อืม
I show that's what I mean. Oh yeah.
ซอสแซ่บอีหลี
อืมกินหมดหรือยังอะ
นี่กินเยอะมากวันนี้
แล้วกินไปสิ
แม่คิดว่าแม่คิดว่าแม่คิดแม่กินหมด
หิว หิว ก็ตอนแรกมันเยอะไงข้าวมันเยอะคิดว่าจะกินไม่หมดไง
โมแม่คือเป็นคนไทย
คนไทยกินข้าวอ่ะ
อืม
อันยองรักส้มตำอืมอืม
เยอะ
มันเผ็ดมาก
<laughs> วันหลังจะตำไม่เผ็ดกินหรือเปล่าล่ะ
แล้วก็ไม่ใส่ปลาร้า
ใส่สิ โอ้โห
Nej, det vart inget bra det här.
มัดอะไรยังไงอะ
Absolut inget bra. Like this.
เอาใส่สิ ใส่สิ เออ นั่นแหละ
Yeah.
ปิด ได้ห่อข้าวห่อหนึ่ง
Yes.
นั่นแหละทุกคนจ๋าอิ่มไปแล้วมือหนึ่งเนาะจ้ะทุกคนจ๋าพรุ่งนี้หาเมนูใหม่สิกินอีหยังคิดเอาฮอดึง Hey bro bro
เออ
we don't talk about Bruno เออเป็นพากันเห็ดล้างถ้วยล้างชาม
บรูโน่ ช่วยเขาไหม
บรูโน่เป็นใครบรูโน่เป็นใคร
บอโลถ้าทุกคนอยากรู้ต้องไปดูเอ็นคันโต
โอ้โหโฆษณาให้เขาจริง <laughs> ได้ช่วยเขาหรือเปล่านี่เคียบช่วยเขาหรือเปล่า
ครับ ช่วยเยอะมาก
อีหยังล่ะช่วยอย่างเนี่ย
ยุบฟัง
เหรอเก่งอยู่ได้ล่ะ
ว่าไง
เก่งอยู่ได้ล่ะ
เก่งมาก เก่ง แล้วสิ
อืมต้องล้างให้สะอาดครับลูกล้างให้สะอาด
โอ้โทรศัพท์
เออเปียกแล้วนะเอาออกสิเคียบโทรศัพท์เปียก
ต้มล้างให้ดีก่อน
มันรอไม่ได้มัน go in แล้วนะวัดจันเด go in หมดพูดดูกันแต่พอดอกที่โทรศัพท์เลยไม่ดูแลเลยน้ำมันเข้านั่นน่ะ น่ะ พักแน่ได้เนี่ย ล้างไปให้เสร็จ
ครับ
ถ้าช่วยนะ
เปียกหมด
เอาเล่นน้ำเลย